คุณพ่อคะวันนี้ไม่ลงรูปเหรอคะอ่ะ
ท่ายาก
ค่าอะไรลูกค่า
ค่ะ
ท่า
อะไรครับ
ท่ายากเป็นท่ายากชอบเล่นท่ายากเออ
ท่ายากท่ายาก เออเอาดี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 
โมเรื่องผมไงโมเรื่องผม
เออ รู้นะได้ยิน
อ่ะ
เอ้ย เอายังไงจับจุดสตาร์ทนั่นไง
เอ อ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วกับ สองสามหก Home Story บ้านนี้มีเรื่อง วันนี้ทุกคนจะเห็นว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษบวกหนึ่งมานี่ น้องใจฟูและพ่อของเขาพี่แม็กค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้
ครับ
คือที่นิ่งอย่างนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะ คือก่อนหน้านี้มาถ่าย photoshoot จ้ะแล้วก็มาถ่าย Podcast ต่อเลย
คนมันกำลังฮอต
คนมันกำลังฮอตก็อย่างนี้แหละ อยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับหมาหมาและคนมีหมา อ่ะเริ่มต้นก่อนละกันว่าทำไมแบบที่มาของใจฟูนี่คือชื่อของใจฟูนี่มาจากไหน
อืม โอเคจริงๆ
อืม
Schnauzer อันนี้ก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเหมือนกันแต่ว่าเห็นพี่คนหนึ่งใน ไอ จี อ่ะเขาเขา reply story มาพันพันนี้แหละ แล้วเราก็เอ้ยทำไมน่ารักจังวะอะไรเงี้ยก็เลยถามพี่เขาไปว่านี่คือพันธุ์อะไรซึ่งก็เป็นการเปิดโลกครั้งแรกว่าอ๋อ
อืม
Schnauzer อะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ไปตามหาจนได้จนได้น้องมาแต่ว่าถามว่าทำไมต้องชื่อใจฟูคือด้วยช่วงนั้นน่ะคือตอนที่เราแบบกำลังรอน้องจากฟาร์มนะครับบางทีเราก็มีความเครียดโน่นนี่นั่นหลายๆอย่างในชีวิตเนาะในช่วงนั้นพอดีแล้วจังหวะที่เราดูรูปน้องอ่ะเราตะโกนออกมาเลยแบบ เฮียใจฟูจังวะคือมันเป็นช่วงที่เราดาวแล้วน้องมาแล้วประโยคที่เราพูดออกมาคือใจฟูจังวะก็เลยเป็นที่มาว่าเออโอเคงั้นชื่อใจฟูไปเลยละกันในตอนนั้น
อืม คือเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากจากที่เราเห็นรูปน้อง
อืม จาก feeling ในตอนนั้นเลยใช่จากการเห็นรูปน้องว่าเราใจฟูอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาของชื่อเขา
เราเห็นเรายังใจฟูเลย
ใช่
แล้วแล้วคือทำมันมีแบบในฟาร์มเนี้ยมันต้องมีหลายตัวมากอะพี่แม็ก
อืม
ทำไมแบบเรามีวิธีดูแล้วมันยังไงอะหรือแบบเพราะว่าเขาเล็กมากเลยอะแล้วมันแบบมันน่าจะมีหลายคอกนึงต้องมีหลายตัวใช่ไหม
เหมือนเขามีสามตัวมั้งครับแล้วเราเคยเกริ่นๆกับเขาไปว่าแบบเราอยากได้ตัวผู้
อ๋อ อ๋อประมาณนั้น
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเหลือตัวสุดท้ายเป็นตัวผู้เอาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่า
อืม
ทุกอย่างจะสรรมาให้เราแล้วอะคือต้องเป็นเขาแล้วก็ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าเนี่ยไม่เคยเลี้ยงหมาจริงจังมาก่อนคือตอนอยู่ต่างจังหวัดอะคือเลี้ยงหมาเฝ้าบ้านอะเนาะแบบเลี้ยงนอกบ้านกินข้าวแบบง่ายๆอะไรที่แบบว่าอ่ะคนกินหมากินใช่ไหมเลี้ยงเห่าไม่ได้แบบฟูมฟักอยู่ในบ้านเหมือนเหมือนใจฟูใช่
อืม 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 อืมอืม หมาเฝ้าบ้านหมาเฝ้าบ้านอืมอืมอืม
ก็เป็นแบบว่าเป็นหมาครั้งแรกที่รู้สึกแบบโอ้แพงจังวะในชีวิตเนาะเราไม่เคยแบบลงทุนกับหมาที่มันแพงขนาดนี้มาก่อน
คือ
พอบอกหลักได้ไหมครับ
คือคือพอผมเข้ามาในวงการนะผมผมกลับเป็นว่าแบบน้องเนี่ยราคาเบาไปเลยแต่คือวันที่เราอ่ะเข้ามาครั้งแรกอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่าเจอเจอเจอราคาครั้งแรก
เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเออสิบห้าใบเทาสำหรับเราเราก็รู้สึกืว่าแบบมันก็เยอะแล้วนะแต่เหมือนพอไปเจอคนอื่นๆอ่ะโหเขาแบบห้าหกแบบห้าสิบหกสิบใบเทาอ่ะอ่ะเราก็อ่ะโอเค
อ ม อืม
อืม
อ่ะเราถือว่าไม่ได้ไม่ได้แบบ
ประมาณหนึ่งเราได้ประมาณหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่แต่สำหรับเราในตอนนั้นคือมันแพงไงเพราะเราไม่เคยแบบ invest กับหมา
อืม
ที่มันราคาสูงขนาดนี้มาก่อน
อืม อืมดังใกล้ๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบน่ารักมากอ่ะคือเข้ากันมากเลย
อืม ใช
แล้วแต่ว่าเอาจริง
่
คือแต้วอะเคยไปบ้านพี่แม็ก แล้วบ้านบ้านเขาอะจะเป็นบ้านที่แบบ มันดูเหมือนแบบอยู่ในบ้านและสวนตลอดเวลา คือมันไม่มีอะไรที่มันวางแบบผิดเลย คือบ้านเขาสวยมาก
เหมือนมันตัวอย่าง
เหมือนบ้านตัวอย่างเอาพูดอย่างนั้นเลยกว่า คือ
ใช่
คือเป็นสตูอีกอันนึงได้เลยอย่างเงี้ย แล้วคือเหมือนเราอะเคยเคยได้ยินมาว่า การมีสัตว์เลี้ยงอะ
อืม
หรือแบบการมีเด็กการมีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย มันทำให้บ้านมันแบบอาจจะพังอะฉันฉันเข้าใจว่าเธอเป็นคนรักบ้านมากอะเออคือเธอคิดยังไงกับสิ่งนี้อย่างเงี้ย
อืม ตอนที่แบบหลายๆคนมาบ้านหรือตอนที่แบบเราแบบรายการก็มาถ่ายที่บ้านอะไรเงี้ยเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยสมเกือบสมบูรณ์แล้วเราก็ถามว่าทำไมถึงเกือบนะครับเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามีสัตว์เลี้ยงสักหนึ่งตัวในบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี้ยจะ
อืม
complete แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือมันจะมีความแบบ homey อบอุ่นความมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อืม
ไอ้เราก็อ่ะโอเคได้ อยากเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะได้งั้นเราก็จริงๆเราก็ชอบอยากเลี้ยงอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
ก็เลยจัดมาแต่พอมาแล้วเนี่ย
อืม
จากที่เราเหนื่อยกับการแบบดูแลความเรียบร้อยของบ้านเนาะอย่างเช่นแบบเราใส่เต็มร้อยเนี่ยพอน้องมาเนี่ยต้องเป็นร้อยแปดสิบแล้วกัน ต้องออกแรงเพิ่มในการในการดูแลเพราะว่าหมาเด็กเนี่ย
อืม อืม
เขายังไม่มีวินัยในการฉี่ในการในการอึอะครับ
อืม
ซึ่ง เขาฉี่ไปทั่วเขาอึไปทั่ว เราก็ต้องแบบ เช็ดตลอดเวลาเขาอึเขาฉี่แล้วไม่ใช่แค่เช็ดเสร็จนะครับมันมีกลิ่นอีกก็ต้องแบบซื้อน้ำยาดับกลิ่นน้ำยากันพื้นเหนียวแล้วก็น้ำยาต้อง
อืม
pet friendly อะไรอย่างเงี้ยคือมันมันมี detail แบบเยอะมากๆแล้วก็แบบวันนึงไม่ได้ฉี่รอบเดียวไง
อืม
ก็ฉี่หลายรอบอีกอะไรอย่างเงี้ยพยายามฝึกให้เขาเข้าห้องน้ำแต่แต่เขาเข้าใจว่าเขายังเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็ยากอยู่แต่ว่าความเหนื่อยเรื่องของพื้นเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืม
มากจริงๆเพราะว่ามันตอนนี้ที่บ้านเนี่ยคือพื้นเหนียวไปแล้วก็ก็ยอมแบบเออยอมยอมเสีย
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะความสุขของเราอ่ะมันมันคงเป็นมันคงเป็นอะไรที่ต้องต้องมีเขาด้วยใช่ป่ะคือถ้าเราแบบ
อืม
จะมีแต่ความสุขของเราแล้วเราแบบไม่ให้เขาแบบใช้ชีวิตในบ้านเลยอ่ะแล้วเราจะเลี้ยงเขาไปเพื่ออะไรใช่ไหมเราก็ต้องเหมือนแชร์ความสุขร่วมกันในบ้านหลังนี้แน่นอนว่าการที่แบบพื้นเหนียวนิดๆหน่อยๆอ่ะที่เกิดจากการที่เขายังฉี่ไม่เป็นเนี่ยมันมันต้องเป็นอะไรที่แบบเราอ่ะต้องเข้าใจก่อน
อืม
ถามว่าหงุดหงิดไหมหงุดหงิดเพราะว่าเราไม่ชอบพื้นเหนียวเลยในบ้านใช่ปะแต่ก็ต้องเหมือนแชร์ความสุขกันแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่อยฝึกให้เขาฉี่เป็นที่เมื่อเขาโตขึ้นแล้วก็หาน้ำยาหาอะไรที่มันทำความสะอาดแล้วแบบพื้นไม่เหนียวไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อ่าอืม
แล้วก็พวกแบบชอบเนี่ยเขาซนมากชอบกัดกัดโต๊ะกัดเก้าอี้เราห่วงโต๊ะมากเพราะโต๊ะที่บ้านเราก็เป็นไม้ไม้โอ๊กแล้วเราก็ซื้อมาแพง
อ๋อ
พอกัดทีนึงเราก็แบบ
เออเข้าใจเข้าใจเออเออ
งุนงิดนะแบบตอนแรกแบบอืมอะไรอย่างเงี้ยหัวบันไดอย่างเงี้ย
เออ
พังไปละก็ต้องไปหาอุปกรณ์มากันอะไรอย่างเงี้ยผ้าเพื่อในบ้านอ่ะกัดโซฟงโซฟากัดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลับมาเรื่องเดิมครับคือก็ต้องแชร์ความสุขกับเขาแหละถ้าเราเลี้ยงเขาแหละคือหมายว่าเราตัดสินใจเลี้ยงเขาแล้วอะบางอย่างอะมัน
อืม อืม อืม
มันต้องแชร์กันอ่ะคือเราจะให้แบบบ้านเรา
อืม
complete แบบเหมือนในบ้านนิตยสารหรือบ้านตัวอย่างเหมือนเดิมไม่ได้เพราะเขาไม่ใช่ตุ๊กตาเนาะเขาไม่ได้แบบซื้อมาแล้ววางเขานิ่งๆอ่ะเขาก็มีชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเราถ้าเราแบบไปกักกักก็เรียกนะกักกันกักขังไม่ให้เขาแบบใช้ชีวิตในบ้านอ่ะเราก็รู้สึกรู้สึกผิดอ่ะรู้สึกแย่เหมือนกันอืม
อืม อืมก็เหมือนมีเขาอีกคนมาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในครอบครัวอะไรอย่างนั้นแหละเนาะ
ใช่ ก็ต้องแชร์ลิงกันเพราะว่าเราเคยคิดนะเราเคยคิดว่าแบบบ้านที่มันที่มันน่าอยู่จริงๆอ่ะมันคงไม่ใช่บ้านที่แบบเราอยู่แล้วแบบเหมือนนั่งอยู่ในนิตยสารตลอดแต่บ้านที่น่าอยู่จริงๆอ่ะมันคือบ้านที่แบบเฮ้ยมันมีชีวิตชีวาเช่นมีเด็กมานั่งคลานเล่นมีน้องหมามาแบบสร้างความกระจัดกระจายในบ้านนะครับเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความสุขของบ้านมากกว่าที่จะเห็นบ้านแบบเนี้ยตลอดเวลาซึ่งเนี้ยมัน
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
mindset เพิ่งเปลี่ยนหลังจากที่มีน้องนะคือเมื่อก่อนอ่ะไม่ได้เลย
เออ เออเออ
ขนาดนั่งดูทีวีอย่างเงี้ยนั่นก็ต้องเป๊ะหนังสือต้องวางเนี้ยบอะไรเงี้ยคือต้องเป๊ะมากแต่สุดท้ายคือนั่นแหละความมีชีวิตชีวาของบ้านมันไม่ได้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเนี้ยบอย่างเดียวมันขึ้นอยู่กับตัวละครในบ้านด้วยใครอยู่ในบ้านเราด้วยอะไรเงี้ยอันนั้นน่ะคือความสมบูรณ์แบบของคำว่าบ้านมากกว่าอันนี้คือเพิ่งเพิ่งอ่านได้รับคำตอบอันเนี้ยมาตอนที่มีน้องแล้วก็ช่วงเนี้ยหลานมาอยู่บ้านด้วยน้องเพิ่งคลอดเขามาอยู่ที่บ้านมีทั้งเด็กมีทั้งหมาก็เลยเข้าใจคำว่าบ้านมากขึ้นว่าจริงๆบ้านอ่ะมันคือความสมบูรณ์ระหว่างคนและสัตว์ที่ใช้ชีวิตด้วยกันไม่ใช่บ้านที่แบบเนี้ยบเหมือนในนิตยสาร
อืม ใช่บ้านนางเป เออ อืม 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 โอ้คือใครฟังตอนนี้ก็คือเริ่มเปิดไปเอฟหมามาแล้วค่ะตอนนี้บ้านต้องมีชีวิตแล้วค่ะตอนนี้
บ้านต้องมีชีวิตจริงๆแล้วมันเราเปลี่ยนไปนะคือเราต้องกลับบ้านตรงเวลาเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องกินข้าวตรงเวลาคือต้องฝึกเขาไงคือน้องเนี่ยต้องฝึกวินัยการฉี่การอะไรอย่างเงี้ยพอเราพอเรารักษาอยากรักษาบ้านใช่ไหมเราก็ต้องฝึกให้เขาแบบฉี่ในห้องน้ำ
<laughs> เออบ้านต้องมีแบบว่าความ balance เออ อืม อืม อืม
ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยก็ต้องพาอันดับแรกเลยนะก่อนตัวเองทำอะไรเนี่ยต้องพาเขาเข้าห้องน้ำก่อนเพื่อให้เขารู้ว่า
อ่า
ภารกิจแรกหลังจากตื่นเราต้องฉี่คือตัวเขาเองเนี่ยต้องต้องรู้เพราะว่าหมาเนี่ยเขาจะต้องใช้วินัยในการในการฝึกตัวเองใช่ไหมหรือแบบเวลากินข้าวก็ต้องแบบเช่นกินเก้าโมงกินหนึ่งทุ่มอะไรเงี้ยก็ต้องเป๊ะนั่นหมายความว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกนะ
อืม อืม อืมอืม
ถ้าเราอยู่ข้างนอกนะหกโมงเนี่ยต้องรีบกลับแล้วก็หนึ่งทุ่มคือเวลากินข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือชีวิตเปลี่ยนเหมือนกันตั้งแต่มีเขาซีนซีนที่แบบท้อไม่ใช่ท้อดิรู้สึกแบบเศร้าๆนิดนึงอ่ะคือตอนที่จะออกจากบ้านไปทำงาน
อ๋อ อ๋อ
คือมันจะแบบว่าเป็นอะไรที่เขาอาจจะมามาส่งไงคือเขาจะมาอยู่หน้าประตูแล้วประตูบ้านเราเป็นประตูกระจกใสเขาก็จะแหวกม่านมาแล้วก็ยืนตาแล้วห้อยส่งเรากลับบ้านแล้วพอเรากลับบ้านไอ้ส่งเราไปทำงานแล้วพอเรากลับบ้านเขาจำเสียงรถได้ครับเขาก็จะแบบอ๋อรู้แล้วรถมาแล้ววิ่งตุ๊ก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 มา
อืม อืม อืม
มารอหน้าประตูก็แหวกม่านมาถึงแล้วแล้วเนี่ยจะเป็นคนเข้าบ้านหลังประตูประตูครัว
เออ อืม อืม อ่า
พอเขาเห็นหน้าบ้านเขาก็จะวิ่งตุ๊ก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 ไปรอประตูครัวเปิดประตูมาปุ๊บเห่าเลยแบบเห่าต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยใช
เหมือนรู้ คือเขาก็เหมือน่มีแค่เราอะเนาะเหมือนเรา
จริงๆโลกทั้งใบของเขาอ่ะคือเรา
อืมอืม
ในขณะที่เราอ่ะมีหลายๆอย่างในชีวิตใช่ปะแต่เขาไม่มีอะไรเลยเขาจากเพื่อนเขามาจากพ่อแม่เขามาแต่มาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมอืมก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้เหมือนเขาเขาก็ใกล้จะเลี้ยงเธอแล้วเหมือนกันนะเพราะว่า ฉันเห็นโฆษณาเข้าหลายตัวมากจ้า เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ the rising star มากตอนนี้
จริงๆความมันเป็นความบังเอิญมากกว่าคือเราอะเปิด ไอ จี น้องไว้เพื่อแบบ เพื่อเป็นเก็บเป็น memory ครับแต่ว่ามันมีคลิป
อืมอืม
mass ละกันก็คือ
อืม
นางอะเป็นคนติดติดคนซึ่ง ตอนแรกอยู่กันสองคน
อืม
แล้วเวลาเราเข้าห้องน้ำนะครับเขาจะเข้ามาเขาเข้าตามมาด้วยแล้วก็มานั่งมานั่งแบบเรานั่งแบบนั่งทำธุระอยู่ใช่ปะเขานั่งอยู่ตรงเท้าอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วก็จะเรียกเขาใจฟูอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนขานรับแล้วก็เหมือนเหมือนกระโดดมาเกาะที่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 ขาเราแล้วก็ทำเสียงอ้อนอะไรเงี้ยครับเราเราก็ลงอันเนี้ยใน
อ่าอ่า
ไอ จี ไปปรากฏว่าคลิปเนี้ยคนโดนตกเยอะมากแบบตอนนี้ประมาณเกือบ สี่แสน วิวไปแล้วแล้ว follower ก็เพิ่มมาจากคลิปนี้แบบเยอะมากๆปัจจุบันก็เกือบเกือบ เจ็ดพัน แล้วอะไรเงี้ย
อื
ซึ่ง
ม
มันเลยมันทำให้เอ่อเรียกอะไรอะชั่วข้ามคืนที่แบบว่า follower เพิ่มขึ้นแบบแบบเร็วมากๆอะไรเงี้ยอืม
พลิกดินสู่ดาว
จริง
<laughs> ไม่มันเป็นเสน่ห์ของน้องเนี่ยน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งอันเนี้ยเราก็ค่อนข้างแบบ เซอร์ไพรส์มากคือเราไม่คิดว่า เขาชื่อใจฟูอะ แต่เขาสามารถทำให้ทุกคนใจฟูไปด้วยกันได้หลายๆคนทักมาใน
อืมอืม
ไอ จี ว่าแบบ คุณพ่อคะวันนี้ไม่ลงรูปเหรอคะ
<laughs> ท่ายาก
คุณพ่อคะ
ท่าอะไรลูกท่าอะไรครับ
ท่า
ทายากเป็นทายากชอบเป็นทายากเออ
ท่ายากท่ายาก เออเอาดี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 
เออมันเมื่อยมันเมื่อย
เออ
พ่อครับพูดมากไปแล้วครับ
โมเรื่องผมไงโมเรื่องผม
เออรู้
ยัง
อ่ะ
นะจริงๆเอ้ยเอายังไงจับจุดสตาร์
ไง
เออ
ทนั่นไงจุดสตาร์ท จุดสตาร์ทอ๋อโอเคโอเค
มานั่งก่อนมานั่งก่อน อะไรคนเขาก็แบบมารอแบบเมื่อไหร่วันนี้จะลงรูปใจฟูหรืออะไรอย่างเงี้ยื
อ
คือเหมือนเขาบอกว่าแบบเห็นแค่เห็นหน้าเขาอะทำให้แบบรู้สึกใจฟูใช่ไหมด้วยความที่เขาชื่อใจฟูด้วยความที่คนเห็นเขาและใจฟูอะโอเคงั้นการมีน้องเนี่ยมันเหมือนย้อนกลับไปวันแรกที่เราตั้งชื่อแล้วกันนะคือเขาทำให้เราใจฟูนั่นหมายความว่าเขานี่แหละจะเป็นคนที่ทำให้ทุกคนเนี่ยใจฟูไปด้วยกันได้คอนเทนต์ของช่องก็จะเป็นแนวแบบให้กำลังใจหรือแบบให้ทุกคนแบบรู้สึก
ม
ใจฟูอะไรเงี้ยเมื่อเข้ามาในช่องนี้อะไรเงี้ยครับหลายคนรู้สึกทำไมวันนี้ไม่ลงคอนเทนต์เลยรอแชร์รอมาดูใจฟูอยู่นะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็ถือว่าจริงๆขอบคุณทุกคนเหมือนกันเพราะว่าพอมีน้องมาเหมือนก็เราทำให้เราใจฟูไปด้วยอ่ะอย่างเมื่อวานไปงานบ้านเรียสวนมาก็ไม่คิดว่าแบบคนใน
อืมอืม
ไอ จี ที่ตามน้องอยู่จะมารอเจอน้องแบบซื้อขนม
อืม
ซื้ออะไรมาให้บางคนก็บอกว่าแบบมีแรงบันดาลใจอยากกลับไปเลี้ยงหมาจากที่เขาเคยเคยสูญเสียหมาไปอะครับเพราะเขาไม่ชอบการสูญเสีย
อืมอืม
เขาไม่อยากอยู่วันที่แบบหมาต้องตายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่เขาพอเขาเห็นใจฟูเนี่ยเขารู้สึกว่าอยากกลับมาเลี้ยงหมาอีกครั้งหนึ่งก็
อืม อืม
ก็ก็ก็เลือกกันว่าจะระหว่างอ่าชนอลเซอร์หรืออีกพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้คือเขาเลือกไปแล้วหรือหลายคนที่แบบมาเจอน้องแล้วก็ซื้อขนมมาให้อ่ะรู้สึกแบบขอบคุณทุกคนมากที่เอ็นดูเอ็นดูใจฟูอะไรเงี้ยหรือหลายคนทำของมาไหมบางคนทำเคสมาให้นี่ทำเคสมาให้หรือบางคนก็แบบทำแบบที่อะไรนะ
อืมอืม อืม อืม อ่า น่ารัก
ที่ฆ่าเชื้อแปรงสีฟันอะไรคุณหมอเพลสน่ารักืมากหรือบางคนแบบวาดรูปเออเข้าไปดูใน
อ ม อืม
ไอ จี น้องคนหนึ่งก็คือแบบเขาทักมาใน inbox เขาบอกว่าหนูอะวาดรูปใจฟูค่ะหนูอยากลงใน ไอ จี ขอลงได้ไหมคะแต่ว่าส่งให้คุณพ่อดูก่อนว่าได้หรือเปล่า
อ่า
ซึ่งเราแบบจริงๆเราไม่ได้หมายว่าเหมือนไม่เหมือนเนาะแค่ความตั้งใจของคนเนี่ยมันรู้สึกใจฟูมากๆแล้วอะ
อืมอืมอืม
แล้วเขาก็ลงแล้วเขาก็บอกว่าขอส่งรูปมาให้ใจฟูนะคะเพื่อเหมือนเป็นแบบ
อืม
ที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยเออรูปก็อยู่ที่บ้านก็ขอบคุณทุกคนมากที่แบบคือคือการที่มีน้องทำให้ทุกคนใจฟูใช่ไหมแต่การที่ทุกคนทำอย่างเงี้ยก็ส่งกลับมาให้เราที่แบบดูแลน้องอ่ะใจฟูไปด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืมเหมือนเป็นแชร์ความสุขระหว่างกันเนาะ
ใช่แชร์ความสุขระหว่างกันก็คือเราอยากทำช่องของเรามานานมากแล้วซึ่ง เรารอเรารออ่ะแบบเดี๋ยวเราให้เราพร้อมก่อนให้เราพูดเก่งก่อนให้เราดูดีก่อนให้เรามีคอนเทนต์ที่ดีพอก่อน เนี่ยผ่านมาครึ่งชีวิตละช่องก็ไม่ได้เกิดสักทีนึงใช่ปะแต่พอใจฟูมาแค่แบบสามเดือนอ่ะช่องเกิดขึ้นได้จะบอกว่าอะไรจะบอกว่าแบบบางอย่างมันไม่ต้องรออ่ะไม่ต้องรอ
อืมอืม
perfect อะไรอย่างเงี้ยครับคือทำเลยสุดท้ายมัน learning by doing เนาะเหมือนที่เราทำช่องมาแล้วเราแบบมีคอนเทนต์เพราะว่าเรา learning by follower ไงมันเลยเกิดช่องขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ซึ่งเป็นเลยเหมือนจริงๆเขาอะเป็น ตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่ไงไม่ต้องรอ perfect ทำได้เลยเหมือนเหมือนช่องของเขาใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เหมือนเรื่องบ้านด้วยครับ เรื่องบ้านเนี่ยรู้ไหมครับว่าเราอะไม่เคยไม่เคยโพสต์รูปบ้านเราอะในช่องของเราเลยเพราะว่าเรากะว่าแบบเราจะทำช่องรีวิวบ้านโดยเฉพาะ
อ๋อ
แล้วก็โพสต์รูปว่า Official ฉันแต่งบ้านเสร็จแล้วที่คุณเห็นน่ะที่เธอเห็นน่ะมันเป็นแบบเพจหรือว่าแบบอินฟลูบางคนที่เขาที่เขารู้จักมาเอาไปเผยแพร่แต่ตัวเราเองไม่เคยแบบ
อืม อืมอืม
Official ใน ไอ จี หรือว่าใน Facebook เราเลยว่าบ้านฉันเสร็จแล้วเพราะเรารออยู่ว่าแบบรอแบบอ่ะฉันแต่งเรียบร้อยฉันคิดคอนเทนต์เสร็จฉันมีกล้องสวยๆแสงดีๆแล้วฉันค่อยทำเนี่ยอยู่บ้านมาเกือบห้าปีละไม่ได้ทำเพราะว่าอะไรเพราะว่ารอ perfect ไง
เออก็จริง เออจริงจริง อืม เออจริงจริง เออเพราะว่าความจริงอ่ะบ้านเขาเสร็จนานแล้วแล้วฉันไปแล้วฉันก็รู้สึกว่าเออทำไมเขาไม่ถ่ายคอนเทนต์บ้านเยอะๆวะ
ไม่ทำเลยนั่นแหละคือรอ perfect แล้วเนี่ยคือเป็น lesson learn เหมือนกันว่าไม่ต้องรอ
อืม อืม
perfect ทำอะไรก็ทำเลยเดี๋ยว
อืม
learning by doing ไปอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็เลย เนี่ยแหละอันนี้คือเป็น lesson learn จากการที่มีน้องด้วยว่าแบบเออบางอย่างไม่ต้องรอเลยทำเลยอะไรเงี้ย
ไม่ต้องปรุงแต่งธรรมชาติ
อืมจริง
มันเป็นมันเป็นเสน่ห์อ่ะ
จนตอนนี้ก็คือแบบไม่อินไม่อินแบบอยากรีวิวบ้านแล้วทำแต่คอนเทนต์กับเจฟูแล้ว
ฉันรีวิวหมาจ้ะ
<laughs> รีวิวหมาแทนแล้วตอนนี้
เออแล้วบ้านบ้านจะเห็นเป็นองค์ประกอบไป
เป็นองค์ประกอบเป็นศัตรูให้กับใจฟูไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ เลิศเลิศอืมที่ที่พี่แม็กชอบแบบว่าเขียนแบบมีรูปน้องแล้วก็มีเขียนแบบ
อ่า
กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยคือคือคือมันก็เกิดจากที่เราอยากจะแบบ ส่งต่อความสุขอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะอันเนี้ย
อืม
insight มาจากคนในในใน follower นั่นแหละครับเขาชอบทักมาขอกำลังใจจากใจฟูบางทีบอกว่าวันเนี้ยพี่ฟูเหนื่อยจังเลยขอกำลังใจหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พิมพ์ข้อความไปแอสแบบใจฟูเป็นคนพิมพ์อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเออแบบขอบคุณมากแบบใจฟูจังเลยก็เลยเราก็เลยเกิดแรงบันดาลใจว่าเออน่าจะมีคนแบบเนี้ยอีกหลายคนแต่เขาอาจจะไม่ได้กล้า inbox มาหาเราก็เลยเป็นที่มาของการเอาแบบพวก quote คำให้กำลังใจอย่างเงี้ยมาทำเป็นอัลบั้มแล้วก็มีรูปใจฟูอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม อืม
คน engagement ดีมากอะไรเงี้ยโพสที่เป็นกำลังใจ
อืมอืมอืมคือคือแต้วอะรู้สึกรู้รู้สึกทัดใจมากเลยเพราะว่าพอ
อืม
story ของพี่แม็กมันกลายเป็นประมาณว่ามันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเราเลี้ยงหมาหรือว่าเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงกับคนแต่มันเป็นเหมือนแบบ อะไรที่มันดูมีมีความหมายอะตั้งแต่แบบการที่ทำให้บ้านมีชีวิตแล้วก็การได้แบบส่งต่อแบบว่ากำลังใจให้คนอะไรแบบเนี้ยมันดู มันดู impact มากๆอะไรอย่างนี้เนาะ
คือมันมีช่วงที่เรา work from home ด้วยครับที่บริษัทใช่ไหมเขาก็จะแบบเหมือนมานั่งข้างๆมานั่งตรงเท้ามานั่งบนตักอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
เออมันมันรู้สึกแบบอบอุ่นอ่ะเออมันถ้าถ้าเป็นเพลงก็คือแบบ
อืม
เพลงที่เหมาะเขาคือเป็นเป็นเพลงที่ชื่อว่ารักที่ปลอดภัยอ่ะเออมันเป็นอย่างนั้นอ่ะคือ
โอ้ เออเออ
คือมันไม่มีเงื่อนไขคือเขาไม่ต้องการอะไรจากเราเลยมันเป็นรักที่แบบเขารักเราจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เป็นรักที่ปลอดภัยไม่ต้องอะไรเยอะเลย
อืม อืมอืม
เราทำเพจหมาครับแล้วเรามี quote ให้กำลังใจแต่พวกเนี้ยเราเห็นผู้คนเข้ามา engage สังเกตไหมว่ามัน มันสะท้อนอะไรในสังคม
คือผมรู้สึกว่า คนปัจจุบันอ่ะไม่ไม่ใช่แค่คนปัจจุบันหรอกเราด้วยแหละคือ
อืม
เรา ภาวะหลายๆอย่างในชีวิตของเราเนาะมันมันมันมีแบบ ปัญหามากมายอะเนาะ
อืม
บางคนอาจจะมีปัญหาที่ทำงานบางคนมีปัญหาเรื่องครอบครัวหรือปัญหาแบบสังคมปัญหาเพื่อน ซึ่งผมเชื่อว่า ทุกคนมีปัญหาในแบบของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าบางทีอ่ะ
อืม
การจัดการปัญหาของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะจัดการปัญหาด้วยการแบบทำร้ายตัวเองหรือจบชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยหรือบางคนแค่แบบมีคนให้กำลังใจเล็กๆคนนึงอ่ะ
อืม
ก็ทำให้เขาแบบมีกำลังใจไปต่อได้อ่ะ
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าพอผมได้ทำแล้วผมเห็น ผมผมทำให้ผมรู้ว่าแบบมันมีคนที่เป็นอย่างเงี้ยเยอะเยอะมาก เยอะมากๆเพราะว่าโพสต์ที่เป็นให้กำลังใจเนี่ย คนจะ engage กว่าโพสต์ที่แบบปกติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
retweet หรือแบบแชร์ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับหรือแม้บางคนแบบอย่างเช่นผมทำคอนเทนต์แบบ เหมือนเมื่อรู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ใช่ป่ะ
อืม
insight โอเคคนก็ไม่อยากให้แบบไม่อยากไปทำงานขี้เกียจตื่นอ่ะมันเป็น feeling ของคนปกติเลยใช่ไหมแต่เราก็จะตบท้ายคอนเทนต์ว่าแต่ว่าอย่าลืมนะเรายังมีค่าบ้านค่ารถค่าบัตรเครดิตค่าใดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็ต้องลุกขึ้นสู้ใจฟูจะอยู่ข้างๆทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
อืม เออ
เออ
เออง่ายๆอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออขอบคุณมากใจฟูที่เตือนสติพี่อย่าลุกขึ้นไปทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็แบบเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ผมรู้สึกว่าบางทีอ่ะเรารู้นะว่าจะจัดการกับมันยังไงแต่ว่าแค่มีคนมาบอกอ่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกแบบฮึดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่ง Jaifoo เป็นหนึ่งนั้นเป็นหนึ่งในนั้นที่คอยบอกพี่ๆในโซเชียลอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้มาไกลจาก มาไกลจากจัดแบบไอจีเก็บรูปหมา memory มากตอนนี้อืม
เอ อจริงจริงแต่ว่าทุกอย่างอ่ะมันมัน develop by by follower หมดเลยนะครับคือคือมันเราเราเราจับจาก
อืมอืมอืม
insight ของคนนั่นแหละหมายถึงว่าอ่ะเขานี้กำลังใจอ่ะเราก็ทำโพสต์กำลังใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขานี้แบบอะไรแล้วก็เสิร์ฟตามตามตามนี้ของคนน่ะอืมจนจน ไอ จี อ่ะมันมันมีแบบแฮชแท็กของมันแล้วกัน
อ่า
ซึ่งแฮชแท็กเนี่ยก็มาจากทุกคนนั่นแหละหลายๆตอนแรกอ่ะคือแบบหลายๆคนดูเสร็จปุ๊บแบบโหใจฟูอ่ะเหมือนที่เราเคยอุทานตอนเราเห็นน้องใช่ป่ะ
อืม
แบบบางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นทีไรแล้วก็ใจฟูตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็เลยใช้แฮชแท็กนี้เลยแฮชแท็กใจฟูแล้วก็แฮชแท็กเห็นทีไรก็ใจฟูใช่
ก็ใจฟู อ๋อก็เข้าไปดูในแฮชแท็กได้นะคะทุกคน
อืม
อะไรที่ทำให้เราแบบ treat เขาเหมือนมนุษย์
ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆคิดเหมือนพี่เหนือเลยคือเมื่อก่อนก็เลี้ยงหมาบ้านนะเนาะเลี้ยงหน้าบ้าน
อืม
เรากินข้าวเหนียวไก่ทอดเหลืออ่ะมึงก็กินกระดูกไก่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็น feeling อย่างนั้นนะมันแบบ
เออเออ เออ เออมันเป็นอย่างนั้น
ไม่ต้องซื้ออาหารดีๆไม่ต้องแบบอะไรเยอะแยะนอนก็อ่ะผ้าขี้ริ้วผืนนึงก็อยู่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืมอืม
แต่พอเจ้านี้มาปุ๊บแบบความคิดก็เปลี่ยนเหมือนกันครับพี่คือเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าใจเลยว่าทำไมคนมีลูกเขาถึงแบบเขาถึงยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อลูกเนาะแบบคนที่เป็นพ่อแม่อาจจะยอมเสียสละไม่ซื้อของตัวเองเพื่อซื้อให้ลูกเออเพิ่งเข้าใจเข้าใจความหมายตั้งแต่วันที่มีเขาเข้ามา
อืม
ไม่ได้มองว่าเขาเป็นแค่หมาแต่มองเขาแบบเป็นเหมือน เขาเรียกว่าลูกเออเหมือนลูกคนหนึ่งที่เราแบบอยากให้เขาเติบโตมาแบบแข็งแรงอยากให้เขาแบบสะอาดอยากให้เขาแบบตัวหอมอยากให้เขาแบบไม่มีโรคไม่แบบฉีดวัคซงวัคซีนอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบของที่เขาใช้ก็อยากให้เขาแบบ
อืม อืม
เหมือนคล้ายๆแบบถ้ามีลูกคนนึงก็คือก็คงอยากส่งลูกเรียนอินเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือคือมันเป็น feeling อย่างนั้นไปโดยปริยายเลยนะคือแบบอย่างช่วงเดือนแรกๆเนี่ย
อืม
เข้าไปใน Shopee นะไม่มีของในตะกร้านะไม่มีของตัวเองเลย มีแต่ของน้องหมดเลย น้ำยา น้ำอ่าไอ้อะไรนะอ่าเขาเรียกมันมีแบบพวกน้ำยาถูพื้นน้ำยาเช็ดน้ำยาเสื้อผ้าอุปกรณ์
เออ
prop น้องหรือแบบพวก วิตามินเสริมภูมิคุ้มกันคนไม่ได้กินวิตามินเท่าน้องเลยอะ
เออเออ อืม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 
สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
เออ
เออมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วก็มางงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเดือนนี้เราเปย์ให้น้องเยอะจังวะ เคยเมื่อก่อนเคยเห็นคำถามมันที่เคยเขาเคยไม่เข้าใจคำถามที่พี่เหนือถามนี่แหละว่า ทำไมเวอร์ขนาดนั้นวะคนที่มันเลี้ยงหมาแพงๆเนาะ
อ่าเออทำไมต้องมีนั่นมีนี่มาหมาก็เลี้ยงปกติ
เออ คำตอบพี่เหนือต้องเลี้ยง จริงๆมันจะได้คำตอบไปโดยแบบปริยายเลยพี่เนี่ยผมเข้าใจแล้วว่าแบบทำไมอะไรเงี้ยว่าต้องแบบขนาดนั้นรู้สึกผิดกับหมาที่เลี้ยงที่บ้านมาก่อนเลยอะเราพื้นฐานอะพื้นฐานชอบหมาแต่ไม่ได้ถึงคลั่งมาก่อนขนาดนั้นเพราะว่าเรารักบ้านเราทำงานประจำใช่ไหมเรามีอย่างอื่นต้องทำเยอะ ซึ่งเราคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะเป็นแบบเหมือนเราเนาะคือมีหลายอย่างที่ต้องทำแล้วจะเลี้ยงไหววะจะเลี้ยงไหวเปล่าวะจะรอดเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราว่าสุดท้ายนะถ้าเราแบบเรารักหมาจริงๆอ่ะ
อืม อืม
เราเริ่มต้นเลี้ยงเขาอะ เดี๋ยวมันจะรอดเองเว้ยคือสุดท้ายอะเราจะปรับตัวไปโดยที่เราแบบไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะคือมันจะมันจะปรับตัวไปโดยปริยายทั้งบ้านที่เราเคยรักสุดท้ายเอ้านี่ไงเราก็ยังอยู่บ้านได้
อืม
เราก็ยังไปทำงานได้ไปแบบทำนู่นนี่นั่นได้แล้วมีเขามาเติมเต็มอะไรหลายๆอย่างที่ เราไม่เคยมีมาก่อนอันนี้คือมันเป็นแบบความพิเศษแต่แต่ว่าใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยจะหลอจะไหวปะวะจะรอดปะวะเชื่อเถอะว่าแบบถ้าคุณรักเขาพออะ ต่อให้แบบคุณ ไม่มีเวลาแค่ไหนคุณยุ่งแค่ไหนสุดท้ายอ่ะคุณจะ พยายามแล้วก็อยู่กับเขาได้อะไรเงี้ยชอบอ้อนชอบแบบเอาคออ่ะ
ได้ทำได้ อืม
เออ
มามาพักตรงแขน
ใช่นี่นี่ที่เห็นว่าต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเมื่อกี้ให้ไปนั่งอยู่ตรงโซฟาแล้วเขาเห่าค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมเออ
ไม่ยอมจะต้องมาด้วย
ตอนขับรถก็เหมือนกันเวลาขับรถกับเขาสองคนน่ะไม่นั่งฝั่งคนไม่นั่งฝั่งคนอีก
คนนั่ง
คนนั่ง
อืม
มานั่งตักตอนขับรถเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยขับอย่างเงี้ยแล้วก็เอาคอเนี่ยวางเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า อื
ไม่รู้ว่าไหนเกิดอุบัติเหตุ <laughs> กลัวเหมือนกันแต่เขาแบบเขาชอบแบบเขาชอบนั่งอย่างเงี้ยเขาหลับเขาฟินของเขาไป
ม อ๋อมัน อื
พาเขาออกบ้านตั้งแต่
ม
สามไม่ถึงสามเดือนครับคือแต่ละคนอ่ะเลี้ยงเลี้ยงแบบทนุถนอมแบบลูกไข่ในฟักไข่ในหินใช่ไหมแต่
แขนในหินอืม
อืม
ว่าอันเนี้ยมันแล้วแต่คนเนาะแต่อย่างของผมอ่ะ
อืม
ผมจะเลี้ยงแบบสมบุกสมบันหน่อยคือให้เขารู้สึกว่าได้ออกมาเผชิญโลกภายนอกให้เขาได้เจอเชื้อโรคอะไรบ้างคืออย่างน้อยจะได้แบบมีภูมิคุ้มกันแบบเหมือนสร้างภูมิคุ้มกันไปในตัวครับคือถ้าเราแบบโอ้เข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
อืม อืม
เซนซิทีฟกับเชื้อโรคใช่ปะแต่ถ้าเขาแบบออกมาสู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคือธรรมชาติของของคนน่ะ
อืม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 
เออของหมาด้วยอะไรเงี้ยก็ออกมาตั้งแต่ไม่ถึงสามเดือนมั้งมีคนสงสัยว่าทำไมออกได้หรอเออไม่อยากลองอะไรเงี้ย
อืม
นั่งรถตั้งแต่ไม่ถึงสามเดือนอะไรเงี้ยตอนนี้ก็นั่งรถเก่งแล้วอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม เออแต่ว่ามันอยู่ที่เราเราเลี้ยงด้วยนะเอาจริง่คือถ้าสมมติว่าเรา
ใช
ระวังเกินอ่ะมันจะกลายเป็นความเครียดมากกว่าความสุขเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่ามันเหมือนไปกลายเป็นจำกัดกิจกรรม่ที่เราจะได้ทำกับเขาอ่ะใช่ไหมถ้าอยู่แต่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช อืม แล้วพอเราพาเราออกข้างนอกใช่ไหมเขาเจอคนบ่อยอ่ะปรากฏว่าเขากลายเป็นคนชอบคน
อ่า
เวลาไปงานอะไรเงี้ยโอ้โหแบบมีแต่คนโดนตกเพราะว่าเขาเข้าหาเก่งเขาอ้อนคนเขาแบบจักจักกับคนอะไรเงี้ยแล้วเวลาเจอหมาพันธุ์อื่นที่เดินสวนอย่างเงี้ยตอนแรกไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเห่าด้วยวะกลัวเขาแบบไปกัดใช่ป่ะแต่จริงๆเขาเห่าเพื่อทักทายแล้วอยากเล่นด้วยเออชอบชอบไปหอมชาวบ้านชอบแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมน่ะน่ะน่ะอืม อืม อืมอืม อืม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 
<laughs> แล้วก็ไปติด skinship มาก
โอ้โอ้โอ้นี่เมื่อกี้ตอนนั้นพี่เหนือถ่ายอยู่ก็คือมาแบบหืมนู่นนั่นนี่ใช่ด้วยความที่แบบว่าเหมือนเป็นเลี้ยงหมาครั้งแรกเราก็ต้องมีความผิดพลาดอะไรบ้างแหละเออพอจะแชร์ให้ได้ไหมคะ
เออ กลัว อืม จริงๆ Jaifoo
ยังไง
ขอโทษไม่จริงๆอ่ะคือบางทีอ่ะต้องบอกว่าแบบพอเขาฉี่บ่อยก็ฉี่ไม่เป็นที่เขาแบบกัดนู่นนี่นั่นเรารักบ้านมากใช่ปะช่วงแรกอ่ะจริงปะคือมันแบบยังไม่ชินแล้วมันทำใจไม่ได้บางทีก็เผลอดุเขา
อืม อืม
เผลอแบบตะคอกใส่เขาอะแล้วเหมือนพอเราพูดเสร็จใช่ปะเรากลับแบบรู้สึกเฟลอะรู้สึกแย่ที่แบบ
อืม อืม
ทำไมต้องไปตะคอกใส่เขาเขาไม่รู้เรื่องอะไรเขาฉี่ไม่เป็นไงเขาต้องฝึกเขาไงคือสุดท้ายมันกลับมาแบบไม่น่าพูดแบบนี้เลยอ่ะเออไม่น่าแบบตะคอกใส่เขาเลยไม่น่าแบบตีเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับจะรู้สึกผิดตลอดก็เลยหลังๆเนี่ยก็คือพยายาม
อืม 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 อืมอืม อืมอืมอืม
เข้าใจเขามากมากอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาเป็นสุนัขนะเขาแบบค่อยๆฝึกเขานะเขาแบบต้องใช้เวลานะใจเย็นนะอะไรเงี้ยเนี่ยฝึกให้เราใจเย็นขึ้นด้วยจากจากการที่มีเขานะ
อืม อ๋อ
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกอยากกลับบ้าน
อ่าจริงใช่ไหม
อืมตอนเย็นเพื่อนเพื่อนในออฟฟิศถามทำไมรีบกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะบอกเออฝากไปดูลูก
<laughs> ต้องกลับเร็วๆใช่เพราะว่าเราเคยเห็นเพื่อนบางคนแบบไปกินเหล้าอย่างเงี้ยอยู่ดีๆสองทุ่มเออเดี๋ยวกลับมานะไม่ให้อาหารแมวก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ไปก็งงงมึงไปให้อาหารแมวเออว่าอะไรอย่างนี้
อืม ใช่เราเราเราคนฟังเราจะไม่เก็ตนะแต่ถ้าเรามีเมื่อไหร่อ่ะ
เออ เออ เออ
เราจะรู้เลยอย่างที่บอกเลี้ยงเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมถึงเปย์น้องได้ขนาดนั้น
เออ เออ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  ก็ถือว่าถือว่าเราได้แบบว่านอกจากได้เรื่องราวของน้องหมาน้องใจฟูเนาะเราก็ได้ energy ดีๆจากคนคนแบบคนเลี้ยงหมาอะเออแล้วก็แบบ sharing อะไรที่แบบอบอุ่นมากๆคือทุกคนคงจะ ฟังแล้วก็ได้ตกผลึกอะไรเป็นของตัวเองอะนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่
ครับ
พี่แม็กพาแบบน้องใจฟูมาขอบคุณพี่แม็กด้วยเนาะ
ครับขอบคุณพี่แต้วพี่เหนือด้วยแล้วก็ขอบคุณสองสามหก
ครับผม
โฮมสตูดิโอต้องไหนโอเคบ๊ายบายหน่อยคร
สตูดิโอ นี่พี่เจฟูครับ บ๊ายบายัครับติดตามผมได้นะครับที่
บ
ไอ จี ใจฟู underscore ครับเห็นทีไรใจฟูครับ